ศึกโหราศาสตร์เดือด อาจารย์เบียร์ปะทะสองหมอดูดังในรายการโหนกระแส ประเด็นหมอดูมิจฉาชีพ จบไม่ลง รายการโหนกระแสวันนี้ เชิญอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมกลับมาพูดคุยอีกครั้ง หลังจากเกิดดราม่าในโลกออนไลน์เมื่อ อาจารย์ควีนมหาเลียบหมอดูไพ่ทาโรต์โพสต์คลิปตอบโต้คำพูดของอาจารย์เบียร์ที่เคยเผยในรายการโหนกระแสเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาว่า ตนเคยเป็นหมอดูหลอกเงินคนโง่มาก่อน ทำให้อาจารย์ควีน ต้องออกมาปกป้องวิชาชีพโหราศาสตร์ว่าไม่ได้เป็นวิชาชีพตามที่อาจารย์บีกล่าวหา วันนี้ รายการโหนกระแสจึงจับดีเบตดาบดูเดือดระหว่าง อาจารย์บีกับฝั่งหมอดูคือ อาจารย์ควีนมหาเลียบและอาจารย์โจดูแล้วใช่เลย นักโหราศาสตร์ชื่อดัง การปะทะคารมในครั้งนี้เริ่มต้นขึ้นทันทีที่รายการเปิดตัว บรรยากาศเต็มไปด้วยความเผ็ดร้อนและประเด็นที่น่าจับตา อาจารย์ควีนเปิดประเด็นว่า ตนไม่มีปัญหากับการเผยแพร่ธรรมะของอาจารย์เบียร์ ตนมองว่าเป็นเรื่องดีที่ช่วยเตือนภัยคนไม่ให้หลงเชื่อมิจฉาชีพ แต่สิ่งที่ไม่พอใจคือ การที่อาจารย์เบียร์ใช้คำว่าหมอดูหลอกลวง อาจารย์ควีนอธิบายว่า หมอดูจริงๆมีครูบาอาจารย์ มีการศึกษาวิชามาอย่างถูกต้อง การเก็บค่าครูหรือค่าดูดวงจึงเป็นเรื่องปกติ เพราะใช้เวลาส่วนตัวช่วยแนะนำคนที่มาขอคำปรึกษา ไม่ได้หลอกลวงอย่างที่ถูกกล่าวหา นอกจากนี้ อาจารย์ควีนยังกล่าวว่า การบอกว่าลูกค้าของหมอดูคือคนโง่เป็นคำพูดที่รุนแรงเกินไป เพราะคนที่ประสบปัญหาชีวิตและมาหาหมอดูนั้น พวกเขาแค่ต้องการที่พึ่งทางใจไม่ควรถูกดูถูกว่าโง่ด้านอาจารย์โจนักโหราศาสตร์และเจ้าพิธี กล่าวเสริมว่า การเผยแพร่ธรรมะสามารถทำได้โดยไม่ต้องใช้ถ้อยคำหยาบคายรุนแรง เพราะการดูด่าคนอื่นอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิด โดยเฉพาะกับเด็กหรือผู้ที่ยังขาดวิจารณญาณในการแยกแยะว่าอะไรถูกหรือผิด อาจารย์เบียร์ชี้แจงว่าตนไม่ได้กล่าวหาหมอดูทุกคน แต่พูดถึงภาพรวมของอาชีพหมอดูที่มักทำให้คนหลงเชื่อว่าต้องพึ่งพิธีกรรมและการทำนายดวง เพื่อแก้ไขความทุกข์ของตัวเอง ซึ่งมันกลับกลายเป็นการเสียทรัพย์เสียเงินให้กับพิธีกรรมแก้กรรมต่างๆ โดยที่ชีวิตไม่ได้ดีขึ้นอย่างที่หวัง ส่วนคำว่าโง่ที่ใช้หมายถึงการขาดปัญญา หรือการหาที่พึ่งผิดๆไม่ได้เป็นไปตามคำสอนของพระพุทธเจ้า อาจารย์ควีนโต้กลับว่า สิ่งที่อาจารย์เบียร์เชื่อในคำสอนของพุทธศาสนาก็เป็นอีกความเชื่อหนึ่งเช่นกัน ทำไมถึงต้องตัดสินว่าคนที่เชื่อในเรื่องหมอดูเป็นพวกงมงาย สิ่งที่ต้องการคือการเคารพความเชื่อที่แตกต่างกัน ไม่ใช่ใช้คำพูดที่รุนแรงบั่นทอนจิตใจผู้อื่น อาจารย์เบียร์ตอบกลับว่า คำสอนของพระพุทธเจ้าอธิบายทุกอย่างด้วยเหตุและผล ซึ่งการแก้ทุกข์ต้องแก้ที่สาเหตุ ไม่ใช่ด้วยพิธีกรรมไร้สาระหรือความเชื่อผิดๆที่ไร้เหตุผล เช่นการทำพิธีลงหน้าทองหรือการแก้กรรม ซึ่งไม่สามารถอธิบายได้ว่าทำไมถึงช่วยแก้ทุกข์ได้จริง ท้ายรายการอาจารย์ควีนและอาจารย์โจย้ำว่าหมอดูจริงๆ จะไม่เรียกเงินหรือบังคับใครทำพิธีเพื่อแก้เคราะห์ แต่ให้เป็นทางเลือกของลูกค้า หากพวกเขารู้สึกสบายใจ ก็ไม่ผิดที่จะทำพิธีเพื่อความสบายใจ ตราบใดที่ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน เมื่อถูกถามถึงเรื่องการใช้คำรุนแรงในไลฟ์ อาจารย์บียอมรับว่าตนสามารถปรับเปลี่ยนได้หากจำเป็น แต่เน้นว่าการกระแทกด้วยคำพูดรุนแรง ก็เพื่อให้คนเข้าถึงความจริงได้เร็วที่สุด อย่างไรก็ตาม อาจารย์บีให้คำมั่นว่าจะระมัดระวังคำพูดมากขึ้นในอนาคต